Big Story.
ค่ะเราไปเริ่มติดตามนะคะอันนี้เป็นการรายงานข่าวของทางสื่ออินเดียนะคะซึ่งเขาก็ได้รายงานภาพการเดินทางเตรียมเดินทางของนายนเรนทราโมดีนะคะผู้นำของอินเดียที่จะไปเยือนจีนนะคะซึ่งเป็นการเดินทางไปร่วมประชุมที่ประเทศจีนซึ่งเป็นภาพที่เราคิดว่าเอ๊ะไม่น่าจะได้เห็นก็เห็นนะคะเราไปติดตามฟังเสียงของทางสื่ออินเดียพูดเรื่องนี้กันค่ะ
The latest step taken by both countries recently to normalize ties, which have been fraught since the Galwan standoff in 2020.
He will be there to attend the Shanghai Cooperation Organization or SCO summit. This is the latest step taken by both countries recently to normalize ties, which have been fraught since the Galwan standoff in 2020.
Prime Minister Modi's last visit to China was in 2019.
Prime Minister Modi's
ค่ะ
Sri Lanka's
last visit to China
ก็เรียกว่า
anti-corruption authorities
was in 2019.
จะ
arrest
ขอบคุณข้างในนะคะค่ะแต่ว่าท่านที่ติดตามรายงานของเราเนี่ยก็จะยังเห็นภาพข่าวนะคะก็จะเป็น
Sri Lanka's anti-corruption authorities arrest Shashindra Rajapaksa. He is a former minister and the nephew of
ภาพ ในอดีตที่ รายงานเนี่ยเขา
two former presidents, Mahinda and Gotabaya Rajapaksa.
ได้ ระบุเลยนะคะสื่ออินเดียบอ กว่า
He is the first Rajapaksa to be arrested since President
โอ้ ไปเยี่ยมกันเนี่ยตั้งแต่
Anura Kumara Dissanayake came to power last September.
หลายปีมา แล้วด้วยนะคะเพราะฉะนั้นภาพที่อินเดีย มาจับมือกับจีนเนี่ย มันมาจากนโยบายที่ล่าสุดทาง
Bosnian Serb President Milorad Dodik is formally ousted
นายกรัฐมนตรีนเรนทราโมดี ก็คือหัน
after a court upheld his one-year prison term and banned him from
มามองนโยบาย ที่เขาเรียกว่า Look East ก็คือ
public
เอาทางฝั่งตะวันออกเราดีกว่าเพราะ
office for 6 years.
ว่าไปฝากผี
He was found guilty of obstructing the implementation of the 1995 peace deal.
ฝากไข้กับสหรัฐอเมริกาเนี่ย น่าจะไม่ได้แล้ว นะคะ
This could mean an early presidential election for Bosnia's autonomous Serb Republic.
และ อินเดียเนี่ยก็เป็น ประเทศ ที่ ก่อนหน้านี้ เป็นพันธมิตรสำคัญมากๆของสหรัฐไม่มีใครคิดนะคะว่าสหรัฐจะ
Rwanda will allow teenagers as young as 15 years old to access contraception.
ทำกับ มหามิตรขนาดนี้เพราะว่าโอ้ปกติชู
It's a bid to tackle teen pregnancy.
อินเดียเอาไว้ชนกับจีนบ้าง
The Central African nation has around 13 million people,
ตอน สงครามภาษีแรกๆจำ ได้ไหมคุณธนัท
40% of whom are
ส่ง เจดีแวนส์มาเลย นะคะรองประธานาธิบดี
aged under 15. Abortion is illegal in Rwanda except in cases of rape, incest or forced marriage.
ขนภรรยาขนลูก มา ซึ่งภรรยาก็เป็นชาวอินเดียลูกก็ใส่ชุดประจำชาติอินเดียด้วย ใครจะไปคิดนะคะว่าสหรัฐ
And Italy approves plans to build the world's
จะทำกับมหามิตรเช่นนี้
longest suspension bridge.
ซึ่ง การที่นเรนทรา
It will connect the island of Sicily to the mainland and is expected to be completed by 2032.
โมดีเนี่ย ได้ ตัดสินใจกลับมาใช้นโยบายนี้นะ
The proposed bridge has had several false starts.
คะเพราะว่า อะไรเพราะว่า ตอนนี้เนี่ ย
The first plans were drawn up more than
ก็มอง ว่า มันมีการประชุมอันหนึ่งที่โมดีจะไปที่เรียกว่าเซี่ยงไฮ้ Cooperation Organization เนี่ยมันเป็น อีกกลุ่มความร่วมมือของโลกตะวันออกนะคะที่จีนเนี่ยก็นำอยู่แล้วก็มีอีกอันหนึ่งที่เราได้ยินชื่อกันบ่อยคือกลุ่ม BRICS ที่ประเทศไทยเราเนี่ยก็สมัครกับเขาด้วยนะคะเพราะฉะนั้น หลังจากที่ทรัมป์เนี่ยบางคนบอกว่าบางสื่ออินเดียเขาเรียกว่าหักหลังเลยนะคุณธนัทโอ้อยู่ดีๆมาเก็บภาษีเขาต้อง50%อ่ะแล้วก็ที่สำคัญมันก็เลยทำให้มีการระบุนะคะว่าเดี๋ยวปลายเดือนนี้นะคะก็จะเป็นการประชุมที่เรียนเพิ่งพูดไปก็คือ
ครับ
SCO การประชุม เซี่ยงไฮ้ Cooperation Organization เนี่ยเรียกว่า 7 ปีเราไม่เคยเห็นภาพการเดินทางเยือนจีนของอินเดียเลยนะคะ แล้วก็ข่าวที่ออกมาล่าสุดเนี่ยหลายคนก็เริ่มเห็นภาพบอกว่า กลับมาเที่ยวบินตรงหากันด้วยนะคะจีนอินเดีย ลงบักเมืองที่สำคัญสำคัญแล้วนอกจากนี้ก็ยังจะเห็นด้วยนะคะว่าทางอินเดียเนี่ยก่อนหน้านี้เนี่ย เหมือนจะว่าจะอยู่กับบริกส์หรือเปล่านะเราก็เลยเห็นภาพประธานาธิบดีรัสเซียนะคือปูตินเนี่ยก็พยายามโทรศัพท์พูดคุยแล้วภาพที่มันมาประติดประต่ออีกเรื่องหนึ่งก็คือเรื่องของผู้นำบราซิลนะคะคนนี้เนี่ยโอ้โห ลุยส์ อินาซิโอลูลาเนาะดาซิวาไม่ยอมไอ้นี่เลยนะไม่ลดลาวาศอกกับทรัมป์เลยเขาก็โทรศัพท์หาจีนเหมือนกันแล้วก็เรียกว่า 3-4 ประเทศเนี่ยเขาก็คุยกันซึ่งเป็นการส่งสัญญาณที่น่าสนใจมากๆนะคะอย่างที่บอกว่าอันที่ชัดเลยคือเที่ยวบินโดยสารตรงเดือนหน้าบอกจะเริ่มเลยบลูมเบิร์กนะคะบอกว่าเนี่ยการเปิดเที่ยวบินตรงอินเดียจีน มันสะท้อนให้เห็นเลยเพราะว่าแอร์อินเดียแล้วก็อินดิโก้เนี่ยเขาบอกว่าเขาพร้อมเลยที่จะเปิดเที่ยวบินแบบเร่งด่วนสนองนโยบายเลยนะคะแล้วก็จะทันในช่วงการประชุมสุดยอดองค์การความร่วมมือเซี่ยงไฮ้ในปลายเดือนนี้แน่นอนอันนี้แหละค่ะก็เลยเป็น สำนักข่าวต่างๆก็ตีข่าวเรื่องนี้แล้วสัญญาณการฟื้นตัวนะคะก็เป็นสัญญาณคลี่คลายความตึงเครียดหลังจากที่ก่อนหน้านี้เคยมีเหตุปะทะกันที่เทือกเขาหิมาลัยตอนนั้นเนี่ย ถ้าเรานึกภาพไทยกัมพูชานะ เราก็จะนึกภาพออกว่าจีนอินเดียเขาไม่ใช่ไม่เคยมีปัญหานะเขาปะทะกันเมื่อช่วง5 ปีที่แล้วตอนนั้นทหารเสียชีวิตทั้งสองฝ่ายเลยเรียกว่าโอ้โหประชาชนโกรธแค้นกันนะกระตุ้นชาตินิยมกันทั้งสองฝ่ายเหมือนจะไม่คบไม่หากันแล้วด้วยซ้ำช่วงนั้นแต่ท้ายที่สุดนะคะก็ได้มีการ ประสานนอกรอบกันนะคะทั้งสองก็ลดความตึงเครียดกันได้คือยอมที่จะถอนออกจากจุดตึงเครียดตอนนี้ก็เรียกว่า แต่เขาจะเน้นเรื่องทวิภาคีแล้วก็ที่สำคัญเนี่ยเขาก็มีการผ่อนคลายการค้าการลงทุนกันหลายรอบเลยทีเดียวนะคะจีนเองต่างหากที่เป็นคนพูดง่ายๆว่าเหมือนมาง้ออินเดียเนี่ยเรื่องเปิดเที่ยวบินด้วยซ้ำแล้วก็ หลังจากนั้นเขาก็มีการออกวีซ่าท่องเที่ยวให้ชาวจีนอีกครั้งหนึ่งหลังจากที่ปะทะกันตรงชายแดนมา5 ปีนะคะแล้วคนอินเดียก็สามารถที่จะไปทิเบตไปร่วมแสวงบุญได้นะคะที่เขาไกลลาดมาเนสโลวาคือเขาก็จะถกเถียงกันเรื่องเขตแดนเนี่ยแหละค่ะจากนั้นเนี่ย ก็เริ่มมีการผ่อนคลายระดับเจ้าหน้าที่นะคะก็มาร่วมมือความสัมพันธ์เขาเนี่ยมีความสัมพันธ์กันเป็นวงๆหลายวงเหมือนกันนะคุณธนัท
อืม
คือมันไม่ใช่เฉพาะบริกนะคะมันก็มีอีกความร่วมมือหนึ่งที่เขาตั้งชื่อว่าริกนี่ก็คือ
ครับ
R ตัวรัสเซีย I ก็คืออินเดียแล้วก็ C จีนเนี่ยนะคะมันกลายเป็นว่า หนทางนี้ของทรัมป์ที่พยายามจะจัดระเบียบโลกใหม่เนี่ยปรากฏว่าประเทศมหาอำนาจอื่นเขาก็ไม่ยอมกันง่ายๆคำถามคือ เวลาเราย้อนมองกลับมานะว่าโอ้โหแล้วเราเนี่ยมันไม่ใช่ประเทศใหญ่ขนาดนั้นไงคุณธนัทเราจะไปสู้อะไรกับสหรัฐได้ไหมถ้าเกิดทรัมป์เนี่ย เปลี่ยนใจ เรื่องของภาษีอย่างเงี้ยนะคะทำให้ไทยเราเนี่ยตอนนี้ต้องระมัดระวังมากๆเลยนะโดยเฉพาะเรื่องตรงไทยกัมพูชาเนี่ยคือเมื่อไหร่ที่เราขยับตัวแล้วดูเหมือนว่าเป็นประเทศใหญ่และไม่ทำตามกรอบของกติกาโลกเนี่ยเดี๋ยวทรัมป์จะหาเรื่องเล่นงานเราหรือเปล่านะคะเพราะฉะนั้น
อืม
ผู้เชี่ยวชาญหลายคนค่ะเชิญค่ะคุณธนัท
ก็ ของเราเนี่ยเป็นเหมือนลักษณะตัวอย่างที่ใช้ภาษีเนาะมากดดันเพื่อนำไปสู่การเจรจาแต่ทรัมป์ก็ใช้ภาษีเหมือนกันเป็นเครื่องมือในการเดินเกมกับอินเดียแต่ปรากฏว่ามันเรียกว่ายิงปืนใส่หัวนิ้วโป้งตัวเองครับ
ค่ะ ใช่เลย ไม่ยอมไง
คนที่เป็นมิตร
ใช้คำนั้นถูกเลย
คนที่เป็นมิตรก็ถูกผลักไสไปนะครับตัวเขาเองเนี่ยรัฐบาลวาระที่หนึ่งเขาก็เป็นคนที่แรกๆด้วยนะครับเป็นร่วมอยู่ด้วยในการ
ค่ะ
ผูกมิตรกับอินเดียเพื่อมาดันจีนนะครับไม่ว่าจะเป็นควอดนะฮะ องค์กรระหว่างประเทศที่ มีสี่ชาติเข้ามา สกัดกั้นจีนนะครับแล้วก็หลายๆอย่างรัฐบาลไบเดนต่อมาก็เดินงานเหมือนกันเป็นวาระใหญ่ด้านนโยบายของสหรัฐเลยนะครับแต่ปัจจุบันนี้ก็กะจะใช้ภาษีเนี่ย
ค่ะ
มาสร้างผลงานทางการเมืองให้ตัวเองกลับกลายเป็นเนี่ยแหละครับเป็นสะดุดล้มซะเองนะครับก็ต้องรอดูต่อไปผมว่าผ่นึกแข็งแกร่งโมดีเขาไม่ได้โวยวายฟูมฟายพูดจาวาทกรรมออกมาทางสื่อแต่ในใจผมว่าร้อนรุ่มแล้วก็ต้องการเอาคืนสหรัฐอย่างยิ่งเลยจากกรณีนี้ครับ
ใช อืม ใช่ค่ะ
อืม
ทีนี้มันก็สะท้อนให้เห็นว่าอ่ะเขาประเทศใหญ่เขาก็เลยร่วมมือหาตลาดใหม่ๆใช่ไหมคะซึ่งไทยเราเนี่ยถามว่าเราจะทำอะไรได้บ้างเพราะว่าถ้าเราขืนไปอยู่กับสหรัฐอย่างเดียววางสมดุลไม่เหมาะสมเนี่ยอาจจะลำบาก
อืม เออ
องค์กรสภาธุรกิจตลาดทุนเฟดโก้เขาเคยบอกไว้แล้วบอกว่าตลาดใหม่ของไทยเนี่ยคือถ้าอินเดียจีนเขาจับมือกันมันก็น่าสนใจเพราะเราเนี่ยตลาดใหม่ของเราคือที่อินเดียค่ะคุณธนัท
อืม
แล้วก็จีนอันเนี้ยค่อนข้างเด่นชัดอินเดียเนี่ยคุณธนัทเชื่อไหมพวกอโรมาพวก สินค้าเครื่องหอมเนี่ยไทยเราไปที่ตลาดนั้นเยอะมากเลยนะ ไปเที่ยวอินเดียเนี่ยบอกอ้าวสินค้า Made in Thailand ตลาดนี้สำคัญมากเพราะว่าที่อินเดียเขา จะมีพิธีกรรมเยอะเนาะไหว้ ไม่ว่าจะเป็น คือมีเพื่อนทำงานอยู่ที่อินเดียเขาบอกว่าไม่ว่าจะเป็นระดับรัฐมนตรีหรืออะไรก็ตามคุณธนัทเรื่องพิธีกรรมการไหว้อะไรก็ทำกันแทบทุกอาทิตย์น่ะเพราะฉะนั้นพวกเครื่องหอมพวกอะไรของไทยเนี่ยตลาดนี้ก็เป็นอันหนึ่งแต่จริงๆมันก็มีหลายหลายสินค้าแล้วนอกจากจีนอินเดียมีอาเซียนแล้วก็ตะวันออกกลางด้วยนะคะเพราะฉะนั้นก็มี ข้อเสนอนะคะบอกว่าเราเนี่ยห้ามไปผูกกับ ประเทศที่เฟดโก้บอกเลยบอกว่าอย่าไปผูกกับเฉพาะสหรัฐเท่านั้นแล้วข้อตกลงในเรื่องของที่นิเคอิเอเชียเขาเพิ่งสรุปออกมาคือการประชุมเรื่อง Future of Asia Conference เนี่ยก็มีการพูดถึงข้อตกลงการค้าบอกว่าที่สำคัญเนี่ยคือ CPTPP นะคะก็คือเราได้ยินกันบ่อยเนาะคือเป็นข้อตกลงความร่วมมือที่มีสมาชิก12ประเทศญี่ปุ่นก็อยู่ในนั้นเนาะออสเตรเลียก็อยู่ในนั้น อะไรอย่างเงี้ยจีนอินโดนีเซียด้วยเพราะฉะนั้นข้อตกลงการค้าเสรีเหล่านี้ไทยเราเนี่ยอาจจะต้อง คิดให้หนักเลยนะคะว่าถึงเวลาหรือยังที่เราจะต้องเข้าไปแล้วก็ไปใช้ประโยชน์นะคะแล้วยังมี เนี่ยอย่างเราเห็นเมื่อสักครู่ดิฉันพูดถึง RIC เนาะ จีนรัสเซียอินเดียเขาคุยกันของเราเนี่ยอาจจะเป็นลักษณะ เป็นทั้งระเบียงเศรษฐกิจก็ได้หรือจะเป็น FTA ก็คือเป็นข้อตกลงการค้าเสรีตกลงตัวกับประเทศที่เราสนใจเลยก็ได้นี่เป็นต้นนะคะเพราะฉะนั้น อันนี้แหละค่ะ ทางKT Compass นะคะก็เป็นฝั่งวิเคราะห์อีกอันหนึ่งเขาพูดเลยบอกว่าเนี่ย ตลาดของไทยเนี่ย เราสามารถส่งไปได้เลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเพื่อนบ้านเราอาเซียนเวียดนามมาเลเซียอินโดนีเซียเพราะว่าสินค้าเกษตรเราเขาก็ต้องการพวกน้ำตาลข้าวอะไรอย่างเงี้ยปกติเราส่งออกเข้าไปก็ 3,000 กว่าล้านดอลลาร์อยู่แล้วถ้าเรามีทั้งข้อตกลงตัวแบบ FTA ถูกไหมคะข้อตกลงการค้าเสรีแล้วก็อาเซียนเราก็มีอยู่แล้วมี AFTA อยู่แล้วแล้วเราก็ยังมีอีกความร่วมมือเฉพาะเศรษฐกิจภูมิภาคที่ชื่อว่า RCEP อยู่แล้วเพราะฉะนั้นสินค้าต่างๆที่เราส่งไป เชื่อไหมมาเลเซียเนี่ยเขาชอบพวกแผงควบคุมของเรานะโทรศัพท์นะคะเรือขุดอย่างเงี้ยแล้วก็ยังมี พวกลวดทองแดงค่ะคุณธนัทแผงควบคุมยางพาราแผ่นอลูมิเนียมอย่างเงี้ยเขาบอกว่าเป็นสิ่งที่ประเทศไทยเราเนี่ย อาจจะมองวิกฤตเป็นโอกาสได้เลยนะคะว่าถึงแม้ว่าทรัมป์เนี่ยจะให้เรา19แต่เราก็ไม่รู้ไงว่าอนาคตจะเป็นยังไงบ้างทั้งหมดนี้นะคะก็เป็นภาพสะท้อนให้เห็นนะคะว่ามันดีเลยมันเป็นโอกาสให้เราเนี่ยได้ปรับตัวแล้วก็หาตลาดใหม่ไปด้วยแล้วก็ปรับโครงสร้างเศรษฐกิจของตัวเองซึ่งล่าสุดดิฉันเพิ่งไปดูข่าวจากทางสมาคมอิเล็กทรอนิกส์แห่งประเทศไทยก็บอกว่าเราได้เปรียบมากๆเลยนะคุณธนัทโดยเฉพาะอิเล็กทรอนิกส์เนี่ยเราไม่เคยแบบว่าสวมสิทธิ์เลยด้วยซ้ำน้อยมากที่สินค้าจีนจะเข้ามาสวมสิทธิ์อันนี้ยิ่งเป็นโอกาสสำหรับประเทศไทยเข้าไปใหญ่เลยนะคะอันนี้ก็เป็น Big Story นะคะที่เราเห็นภาพมุมมองการที่อินเดียไปคุยกับจีนนะคะบราซิลไปคุยกับจีนการดิ้นรนเอาตัวรอดจากภาษีของทรัมป์และหนทางออกของประเทศไทยและนี่คือ Big Story ค่ะ
Big Story.